สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยครั้งแรกเรื่องเหลือเชื่อของแตงโมกับป๊อกปิยธิดา เผยเรื่องสุดเหลือเชื่อของป๊อกปิยธิดาจะได้ร่วมงานกับแตงโมนิดาถึงสองเรื่องแต่เจอเหตุไม่คาดคิดจนไม่ได้เล่นด้วยกันถึงสองครั้งสองคราเรื่องแรกคือรักแท้แซ่บหลายตอนนั้นแตงโมประสบอุบัติเหตุทำให้ต้องเปลี่ยนตัวแสดงเป็นชมพู่อารยาและเรื่องล่าสุดเรื่องคุณชายของช่องวันก็มีเหตุเกิดขึ้นเป็นละครเรื่องสุดท้ายของแตงโมนิดาที่ถ่ายไปได้ประมาณสิบคิวบทเด่นเล่นตั้งแต่สาวจนเป็นแม่ของตงตงงานนี้ต้องรอผู้จัดว่าจะเอายังไงกับบทจันที่แตงโมเล่นนี้โดยหญิงรัฐาบอกบทนี้ของแตงโมดีมากส่วนตัวเองเล่นด้วยตั้งแต่แรกไม่ได้มาเล่นแทนท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ